เต็มปากครับตัวนี้ เฮ้ย กินเนื้อ สายโหลนะครับตัวใหญ่ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย อ้าวดูดิ ตัวแน่นปักเลย ครับ ไซส์ดีนะครับตัวนี้นะตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวอ้วนเลยนะครับ กัดกบยางเฟดดี้นกงนะครับดูดิ ครับผม ครับ ตัวแน่นเลยนะตัวนี้นะ ครับจริง โอ้ยพุ่งจูดออกมาจากผักบุ้งเลยนะ ครับตัวนี้ราว สามสี่ขีดนะครับ กัดไอติงสองโอนะตัวนี้ ครับ กัดไอติงนะครับตัวนี้เป็นตัวแก้สงใหม่นะครับไอติง